จะพูดถึงเรื่องการปฏิบัตินะ ตัวนิวรณ์ห้านี้เป็นอนุสัยนะ ก่อนอื่นเนี่ย <coughs> พูดถึงเรื่องสุขภาพก่อนก็ได้ เรามีความรู้สึกไหมว่าเออเราเป็นคนแบบสุขภาพไม่แข็งแรงอ่อนแอ อย่างโน้นอย่างนี้ <coughs> ถ้าเรารู้สึกตัวเองว่าเออเราก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้นนะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะ แต่มันก็ยังมีความง่วงเหงาหาวนอนอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่รู้สึกความป่วยค่ะมีแต่ความง่วง
ใช่ไหม เห็นไหม
ค่ะ
ปิงปองก็รับรู้ได้ว่านิชาไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเหมือน เหมือนจะบ่งบ่งชี้ว่าเออเราป่วยเราถึงง่วงเนี่ย <coughs> มีมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวอนุตัวนิวรณ์นี่เป็นอนุสัยนะ เป็นความเคยชินนะ แล้วการที่จะละอนุสัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เราจะละวันหนึ่งคืนหนึ่งได้เลย อันนี้เก่งเกิน <laughs> อันนี้เป็นพวกที่แบบว่าเหมือนจะอินทรีย์แก่แก่กล้า คำถามคือเราอินทรีย์แก่กล้าเหมือนอย่างนั้นไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่ถูกไหม เพราะนั้นการฝึกเนี่ยมันต้องใช้เวลา ประเด็นก็คือว่าบางทีเราฝึกไปแล้วเนี่ย พอเราไม่เห็นผลเราก็เราก็เลิกฝึกอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ เหมือนที่ปิงปองแนะนำพี่อ้อมนะ อันนี้ปิงปองไม่รู้นะว่าพี่อ้อมยังฝึกสมาธิอยู่ไหม พี่อ้อมบอกว่าฝึกสมาธิมันก็ยังฟุ้งอยู่อย่างเงี้ย ฟุ้งก็ไม่เป็นไรเนี่ย มันก็ต้องฝึกต่อไป ถามว่าถ้าเราฝึกแล้วมันฟุ้งแล้วเราจะเลิกฝึกเหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกไหม มันก็ต้องฝึกต่อไปอ่ะ ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่ามันจะไม่ฟุ้ง เนี่ยคือวิธีฝึก เหมือนกัน การเป็นคนที่มันมีอนุสัยชอบง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย ปองก็เห็นนะ เวลานินิชาง่วงนอนเนี่ย ปองไม่ได้มีความรู้สึกตำหนินะ แต่มีความรู้สึกว่าต้องฝึกไว้นะ ต้องพยายาม ดึงตัวเองขึ้นมา ใครไม่มีใครที่จะมาดึงตัวเองได้เท่ากับตัวเองดึงตัวเอง ฝึกจิตตัวเองว่าอย่าอย่านะ อย่าหลับนะ ต้องตั้งใจนะ โยนิโสมนสิการให้ได้ ยกตัวอย่างปิงปองเคยเป็น <coughs> ตอนสมัยที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่อยู่วัดเนาะ เหนื่อยมากเพลียมากฟังธรรมทั้งวันน่ะ ตอนเช้ากลางวันเย็นน่ะ พักผ่อนนิดนึงอะไปฟังธรรมอีกละ ไปนั่งฟังเนี่ยสามชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่ได้แทบจะไม่ได้พักเลย อย่างเงี้ย แต่ถามว่าปิงปองย่อหย่อนในการในการฟังธรรมไหม มันง่วงมันเมื่อยขนาดไหนก็จะฟังให้ได้ มันง่วงใช่ไหม ฉันก็จะตั้งใจฟัง ฉันจะเอาชนะความง่วงให้ได้ ตั้งใจพยายามจิตจดจ่อไม่สนใจใคร พยายามเอาเอาหูไปเงี่ยหูฟังอ่ะ ท่านพูดอะไร เราต้องฟังให้ได้ ฝืนตัวเอง ฝึกตัวเอง ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีใครบอก แต่ทำเอง เห็นไหม จนผ่านตรงนั้นมาได้ จนคิดกับตัวเองว่าโอ้โหเราก็ เราก็ทำได้เนาะอย่างเงี้ย คือมันอัศจรรย์ตัวเองเพราะเราฝึก ถามว่ามันเหนื่อยมันมันล้าไหมเหนื่อยล้ามากพี่ปองเป็นคนร่างกายอ่อนแอนะ ทุกวันนี้เจ็บหลังสองข้างปองรู้เลยว่าปองเป็นโรคไต แต่ทำไมปองไม่พักผ่อนไม่นอนตอนกลางวัน เพราะปองฝึกตัวเองอ่ะไม่นอน ปองจะนอนแค่ตอนค่ำทีเดียวเลยให้มันจบ แล้วจะพยายามนอนที่ในลักษณะที่ว่า เพราะปองจะรู้ตัวเองว่าถ้าร่างกายเราอ่อนเพลียเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยใคร่ควรทำได้ยากมากเห็นทำได้ยากมากปองจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียด้วยการง่วงนอนเพราะนั้นจะพยายามนอนให้เต็มอิ่ม สมมุติ ถ้าปองตื่นเช้าแล้วปองง่วงนอนปองจะไม่ตื่นเช้าปองจะพยายามหลับ ไม่ใช่พยายามตื่นนะ พยายามหลับให้มันหลับให้ได้มากที่สุด ให้เพื่อ หายไปเมื่อร่างกายมันแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนได้พลังงานเต็มที่เหมือนเราได้ได้พักผ่อนเต็มที่อ่ะเหมือนมันได้ชัตดาวน์เต็มที่อ่ะ แล้วพอมันมีกำลังแล้วเนี่ยเราจะมาใคร่ควรทำมันจะเห็นทำเห็นอะไรได้ง่ายมากเลยเพราะนิวรณ์ห้ามันไม่ครอบงำแหละ แต่นินิชาเนี่ย ทำยังไง ง่วงฉันก็จะตื่น ตื่นมาเพื่ออะไรเพื่อมาเปิดธรรมะแล้วก็ง่วงอยู่นั่นแหละแล้วก็อยากนอนอยู่นั่นแหละ อันนี้ทำให้ร่างกายตัวเองอ่ะ ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ไง ธรรมดาเนี่ยเราต้องพักผ่อนเต็มที่นะคำถามคือทำไมต้องตื่นเช้ามามา มาฟังธรรมด้วยตื่นสายไม่ได้หรอ คำถามคืออย่างนี้ สำหรับปิงปองนะ ปองจะนอนให้อิ่มแล้วพออิ่มมากๆแล้วพอเราเราพอมาฟังธรรมนะมันไม่ง่วงแล้วมันฟังธรรมรู้เรื่องเข้าใจอุ้ยสนุกมีความสุขมากเลย อันนี้คือวิธีของปองนะ อ่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ปองไม่ใช่ภิกขุไงภิกขุท่านท่านยามสามนอนยามสองตื่นอะ ยามสองนอนยามสามตื่นขออภัย ตื่นมาแล้วก็เดินจงกรมสลับนั่งสมาธินะท่านก็ฝึกไม่ให้ตัวเองง่วงเหมือนกัน แต่ท่านไม่ได้ทำงานทำการอะไรท่านเป็นภิกขุเนาะแต่สำหรับปิงปองปองรู้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมันไม่พร้อม มันไม่พร้อมที่จะตื่นเช้าเช้าตีสี่ตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ย มาแล้วแล้วอะพอเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย ง่วงนอนเนี่ยปองไม่ชอบ เพราะปองชอบให้ตัวเองแบบนอนให้เต็มที่เลยอะให้มัน ให้มันนิวรณ์เต็มที่เลยให้มันได้หลับเต็มที่เลย แล้วพอตื่นขึ้นมาให้มันมันอิ่มละนิวรณ์มันไม่มันไม่มีอะไร แล้วมาฟังธรรมเนี่ยโอ้โหมันจะเห็นธรรมชัดเจนมาก อันนี้ลองดูนะ ลองปรับตัวเองดูทุกคนต้องรู้สภาพร่างกายของตัวเองไม่มีใครรู้เท่าตัวเราเอง ต้องบอกอย่างนี้
มันเป็นเวลาที่มันไม่มีใครไลฟ์ค่ะ แล้วก็ ก็ตอนนี้ก็จะมีผู้รอฟังอยู่ถึงจะไม่กี่คนก็ได้ก็อย่างนั้นแหละ
ทำไมเราไม่คิดว่าเราเอาตัวเองก่อนล่ะ
พอดีเพื่อตัวเองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆปองไม่ได้ห้ามนะการที่เราจะเผื่อแผ่คนอื่นปองไม่ได้ห้ามนะแต่
ก็ตอน
ทำไมเราเราไม่คิดว่าเออเราต้องเอาตัวเองให้ได้ก่อน ใช่ไหม พอดีตนเองแล้วจึงพอดีผู้อื่น เราทำความลำบากให้เกิดขึ้นแก่เรา แต่สุดท้ายมันก็ลำบากเห็นไหมพอเราจะมา ฟังธรรมใคร่ครวญธรรมจะมาสนทนาธรรมเราก็ง่วงงัวเงียเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้พักผ่อนเต็มที่พอกายล้าน่ะ สมาธิก็เคลื่อนจิตก็ไกลห่างจากสมาธิอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่มักจะคิดถึงคนอื่น ถามว่าการคิดถึงคนอื่นมัน ทางโลกอ่ะมันดีนะ เอาจริงๆแล้วเราอ่ะไปติดใจกับทางโลกไงว่ามันดีแท้ที่จริงแล้วพระองค์ให้มามองที่ตัวเรานะ อย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นให้มามองที่ตัวเราก่อน มาปรับความสมดุลของตัวเองให้ได้สมดุลแห่งธรรมอ่ะ อืม เราต้องรู้ความยิ่งและหย่อนของตัวเองว่าเรามีประมาณไหนเราได้แค่ไหน เราทำได้แค่ไหน ทุกวันนี้ปองตื่นสายนะบอกให้แต่ทำไมปองฟังธรรมะรู้เรื่องเข้าใจธรรม อืมสู้คน แต่คนตื่นเช้าๆมาเนี่ย ปองถามธรรมะเนี่ย หลายคนยังตอบปองไม่ได้เลย โอ้แต่ตื่นดึกลุกเช้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิโอ้โห สุดยอดอ่ะ <coughs> แต่ทำไมแบบ ให้ควรทำไม่ได้เห็นไหม <coughs> มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราตื่นเช้าแล้วเราจะได้ทำชั้นลึกนะมันขึ้นอยู่กับว่าความยิ่งและหย่อนของอินทรีย์ของเราเนี่ยมันมีประมาณไหน เราต้องรู้ความยิ่งและหย่อนของเราให้ได้ อันนี้สำคัญมากเลย อย่าเบียดเบียนตนเอง
แต่นับเวลานอน มันก็เยอะอยู่นะคะ ถึงจะตื่นไวแต่มันก็เยอะอยู่ ชั่วโมงนอน
มันกลายเป็นความเคยชินไปแล้วนิชา อ่ายังง่ายๆเลยเมื่อเมื่อวันก่อนเนาะปองนอนตื่นเช้ามากนอนตื่นประมาณตีสามตีสี่นี่แหละเพราะว่ารู้สึกตัวมาแล้ว มันดันไม่หลับมันดันตื่นตื่นแล้วทีนี้ทำไงลุกมาเดินจงกรมเดินจงกรมนานอยู่แล้วก็มานั่งสมาธิต่อจนถึงประมาณหกโมงเช้าอ่ะแล้วปองก็หลับ หลับไปก็ตื่นประมาณแปดโมง พอตื่นแปดโมงปุ๊บ รู้สึกว่าค่ำนิดนึงเอ้าง่วงละ ธรรมดาเราเรานอนตื่นแปดโมงมันไม่น่าจะง่วงแล้วนะอย่างเงี้ยก็ยังจะง่วงอีก รู้ไหมว่าตัว นิวรณ์เนี่ยมันเป็นอนุสัยเป็นความเคยชินยิ่งเราสั่งสมมันมากๆเนี่ย มันเป็นความเคยชินนะเป็นอนุสัยนะ เออ เราเคยชินแล้วไง ทีนี้พอเราตื่นสายปุ๊บเราต้องมาฝึกไม่ให้นอนกลางวัน ปองทำอย่างนี้เลย ฝึกไม่นอนกลางวันมีช่วงหนึ่งปองนอนกลางวันเหมือนกันแล้วมันมันเคยชินแล้วรู้ตัวเลยว่าโอ้ไม่ได้เราเริ่มร่างกายอ่อนเพลียเพราะเรานอนกลางวัน ก็เลยฝึกไม่ไม่ให้มันง่วงไม่ให้มันนอนมันง่วงก็จะไม่นอนอย่างเงี้ยก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ให้มันไปนอนอย่างเงี้ย เออฝึกจนได้จนทำได้อย่างเงี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกหมดเลย มันมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่เรามีอนุสัยมีความเคยชินแล้วเราจะไม่ฝึกมันเป็นไปไม่ได้ แต่ที่สำคัญเราต้องรู้ตัวเองเราต้องรู้กำหนดตัวเองให้ได้ รู้ความยิ่งและหย่อนของอินทรีย์ตัวเองให้ได้ เนี่ยสำคัญมาก อืมเห็นไหม
ทุกวันนี้หนูก็นอนกลางวันอยู่นะคะ ต้อง
แหละเพราะเราชินไงเพราะเราตื่นเช้าเช้าใช่ไหมจะนอนกลางวันเราชินไง
ว่าจะ ว่าจะทานอาหาร ลดมื้ออาหารดีไหมคะ มันจะช่วยไหม
ตัวอาหารปองทานสองมื้อ เอ่อเป็นอย่างนี้นะนิชาฝึกอย่างนี้ก็ได้ตอนเช้าเนี่ยเราทานผลไม้ทานอะไรที่มันแบบเบาๆอ่ะเพราะว่าเราจะไปทานหนักมื้อกลางวันเอา
ค่ะ
ทานหนักมื้อกลางวันแล้วตอนเย็นก็ทานแบบปกติแบบพอดีไม่หนักมากแล้วก็ไม่ไม่เบามากถ้าเราเป็นคนแบบเป็นคนชอบกินเนี่ยเราก็ทานแบบพอดีนั่นแหละ เออเราฝึกอย่างนี้เหมือนเหมือนทานทานข้าวสองมื้อแต่ว่าเราจะหนักมื้อกลางวันเนี่ยหนัก หนักหนักกว่ากลางตอนเย็นแต่ตอนเช้าเนี่ยทานแบบเบาอย่างเงี้ย แบบเนี้ยจะช่วยได้ อืมแต่หนักกลางวันนี่ก็อย่าอย่าให้มันแน่นจนอึดอัดให้ให้ให้มันแบบรู้สึกไม่อึดอัดอ่ะ อืมมีท้องอันพองก็ยิ่งดี นะ ก็ฝึกอย่างนี้